You อ่ะ Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. อ้าว พี่โดมไปตีให้มันดับทำไมล่ะลูก Happy birthday to you อ่ะร้องเพลง Happy birthday, Happy birthday เอาอีกรอบ Day to you อ่า อ่าร้องตบมือให้น้องด้วย วันนี้วันเกิดน้องดอมครบกี่ขวบครับดอม
ห้าขวบ
ห้าขวบ Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday น้องดอม Happy birthday น้องดอม Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday น้องดอมอ่ะ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday อ่ะอธิษฐานอ่ะอธิษฐาน Birthday to you. อ่ะอธิษฐานก่อนอยากได้อะไร
สาธุ
อาสาธุพนมมือขึ้น วันนี้วันเกิดน้องดอม
อธิษฐานลูกเลย
อธิษฐานดิ อธิษฐานที่อ่ะเถอะ
พี่โดมิ
อ่ะวันเกิดหนูหนูอยากได้อะไร
อธิษฐานแล้วก็เป่า
หนูอยากได้
อยากได้อะไร
หนูอยากได้ให้พ่อแม่สุขภาพแข็งแรง ให้เติบโตไวๆให้รวยๆนะคะ
เออ เออ ครับสาธุให้แม่สุขภาพแข็งแรงโอ้เยี่ยมมาอาเป่าเค้กเย้